สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่สิบข้อสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะครับพระคัมภีร์ได้พูดถึงคนที่ไม่มีค่าควรกับพระคริสต์นะครับพระคัมภีร์บอกว่าผู้ใดที่รักบิดามารดายิ่งกว่ารักเราก็ไม่มีค่าควรกับเราผู้ใดรักบุตรชายหญิงยิ่งกว่ารักเราผู้นั้นไม่มีค่าควรกับเราผู้ใดที่ไม่รับเอากางเขนของตนตามเราไปก็ไม่มีค่าควรกับเราในพระคัมภีร์ตอนนี้มีคำว่าไม่มีค่าควรสามครั้งด้วยกันมันสืบเนื่องจากข้อ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ได้พูดถึงสันติสุขแท้ไม่เหมือนโลกต้องการสันติสุขแท้ถูกต่อต้านด้วยซาตานสันติสุขแท้จ่ายราคามหาศาลความหมางเมินความการข่มเหงมันเป็นราคาที่ต้องจ่ายอย่างแพงมากแต่หลายคนที่ยอมจ่ายราคานี้ก็เริ่มต้นกลายเป็นพรในครอบครัวดังนั้นเองพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จึงบอกว่าคนที่ไม่มีค่าควรกับพระองค์เพราะอะไรอันที่หนึ่งครับเพราะรักสิ่งอื่นสำคัญกว่าพระองค์ตอนนี้ได้พูดถึงการรักบิดามารดากว่าพระองค์รักลูกมากกว่าพระองค์หมายความว่ายังไงครับพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเรารักครอบครัวไม่ได้แต่การรักมากกว่าทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นรูปเคารพ พระคัมภีร์บอกว่าให้เรารักพระเจ้าด้วยสุดใจหมายถึงที่หนึ่งพระเจ้าต้องเป็นที่หนึ่งแน่นอนเราเอาพระเจ้าเป็นที่หนึ่งพระเจ้าไม่ได้บอกว่าพระองค์เห็นแก่ตัวแต่มันเป็นหลักการที่นำมาซึ่งพระพร เป็นหลักการที่นำมายังสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดดังนั้นเองเราต้องเอาหลักการที่ถูกต้องเราจึงต้องรักพระองค์มากกว่าสิ่งอื่นเพราะพระองค์คือความถูกต้อง นะครับเพราะพ่อแม่มีความรักมีความเข้าใจเราต้องกตัญญูรู้คุณแต่เราต้องเอาพระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งเพราะพระเจ้าเป็นสิ่งที่จำเป็นการตีความหมายอย่างไม่ถูกต้องทำให้หลายคนนะครับทำให้คริสเตียนกลายเป็นจำเลยและบางคนประกาศก้องต่อหน้าคนอื่นโดยไม่อธิบายนะบอกว่าต้องรักพระเจ้ามากกว่าพ่อแม่ตัวเองโดยไม่ได้ประกาศให้คนอื่นเข้าใจชัดเจนว่าอะไรคืออะไรคริสเตียนเลยกลายเป็นจำเลยของสังคมข้อหาสอนให้เกลียดชังพ่อแม่ยิ่งพระคัมภีร์ในลูกาบทสิบสี่ข้อยี่สิบหกเนี่ยนะครับถ้าอ่านไม่เปรียบเทียบมัทธิวบทที่สิบข้อสามสิบเจ็ด สามสิบแปดพระคัมภีร์พูดอย่างนี้เลยนะครับผู้ใดมาหาเราและไม่ชังบิดามารดาบุตรพี่น้องชายหญิงแม้ทั้งชีวิตของตนเองด้วยพวกนั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้พออ่านแบบนี้แล้วคริสเตียนต้องเต็มไปด้วยความเกลียดชังเป็นการเข้าใจผิดที่รุนแรงมากเพราะพระคัมภีร์ตอนนี้หมายถึงการรักสิ่งอื่นมากกว่า คนที่ไม่มีค่าควรกับพระคริสต์ก็คือคนที่รักอย่างอื่นมากกว่าพระเจ้าบางคนไม่ใช่รักแค่พ่อแม่พี่น้องนะครับรักเงินมากกว่ารักสิ่งของมากกว่ารักชื่อเสียงมากกว่ารักความบาปมากกว่าสิ่งเหล่านี้จึงกลายเป็นรูปเคารพนะครับอันที่สองคนที่ไม่มีค่าควรกับพระคริสต์ก็คือคนที่ไม่ยอมเอากางเขนแบกตามพระองค์ไปในตอนนี้กำลังพูดถึงไม่ยอมร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระองค์นั่นเองคำว่าเกลียดถูกนำมาใช้เพื่อทำให้เราจินตนาภาพว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องพร้อมที่จะสละ พระเจ้าต้องการทำให้เราเห็นภาพของการแบกกางเขนในการติดตามพระองค์ เราต้องยินดีสละ เมื่อยินดีสละนั้นเหมือนกับการเกลียดทีเดียวครับ แต่ขอบคุณพระเจ้าครับ อย่างที่บอกแล้วเมื่อเรายินดีแบกเพื่อพระองค์ เราจะได้รับพระพรมากมาย ต้องไปอ่านพระคัมภีร์อีกหลายตอนครับ ที่ทำให้เรารู้ว่าเมื่อเรายอมสละเพื่อพระองค์ พระองค์จะตอบแทนคืนกับเราเป็นร้อยเท่าเลย พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างนั้น การแบกกางเขนคือความทุกข์ลำบาก ซึ่งต้องต่อสู้ฟันฝ่า นะครับ ดังนั้นเองยิ่งเราฟันฝ่าเท่าไหร่ เราจะยิ่งแข็งแกร่งมากเท่านั้น เราจะยิ่งรับมือได้มากยิ่งขึ้น เราจะต้องเรียนรู้จากการแบกกางเขนตามพระองค์ไป แต่ขอบคุณพระเจ้าครับ เราไม่ได้แบกตามลำพังครับ เมื่อเราแบกกางเขน พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์อยู่ด้วยกับเรา และพระองค์จะนำให้เราสามารถจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ไปได้ มันเป็นการท้าทายกับเราว่าเราจะต้องทุ่มเทหมดหน้าตักกับพระเจ้า ดังนั้นเองคนที่ไม่มีค่าควรกับพระโกรธพระองค์ก็คือ หนึ่ง รักพระองค์น้อยกว่าสิ่งอื่น รักสิ่งอื่นมากกว่าพระองค์ อันที่สอง ไม่ยอมร่วมทุกข์ ไม่ยอมเดินไปกับพระองค์ เวลามีความสุขก็พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงอยู่ด้วย มีความทุกข์ก็ด่าพระเจ้า หรือไม่ก็เวลามีความสุขไม่เอาพระองค์ มีความทุกข์ก็มาหาพระองค์ คนประเภทนี้ไม่มีค่าควรกับพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเราครับ